สวัสดีครับอยู่กับพี่ cameraman นะครับวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มหาเจ้าตัวมีฮอก6ดาวตัวนี้เลยนะครับผมมาดูว่าพี่จะเกลือหรือเปล่าโอเคอันนี้จะเป็น ID ตัวเด็กนะครับผมยังไม่มีมีฮอกเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะสุ่มมีฮอกในกี่ตู้นะครับผมพี่เตรียมเพชรไว้ 20,000 เพชรฟ้า พี่ยังไม่ได้รับเลยนี่โอเคพี่ฟาร์ม damage ไว้นิดหน่อยยังไม่ได้รับโอเคเดี๋ยวพี่ไปแลกเป็นเพชรเขียวก่อนนะครับผมแล้วเราจะมาสุ่มกันว่าจะเกลือหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะเพชรมันอยู่ไหน เพชรอยู่นี่ โอ้ยไปไม่ได้มาแลกนาน เดี๋ยวเราไปแลกเป็น 20,000 ก็น่าจะได้ 10,000 เพชรเขียวใช่ไหม เดี๋ยวเราก็แลกเลยครับผม ยาวๆแลกไปแลกจนกว่าจะหมด เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสุ่มได้เกินหรือเปล่าตอนนี้ก็เวลาเหลืออีกประมาณ12 นาที <laughs> ทำไมมันชุลหุอย่างนี้จะทันหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรเราแลกไว้ก่อน จะสุ่มทันหรือเปล่าก่อนที่ตู้จะรี แป๊บนะโอเค กดไป เฮ้ย ลืมแลกไว้ก่อนลืมดูด้วยว่าตู้มีฮอกมา พี่ยังไม่มีโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้จะอัปเดตแล้วยังไงเพื่อนๆน้องๆก็อย่าลืม AFK เก็บเพชรไว้ด้วยนะครับผมไว้ต้อนรับอัปเดตใหญ่ที่เขาบอกว่าเป็นอัปเดตใหญ่น่าจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เราเล่น กัน ด้วยนะครับผมอย่าลืมฟาร์มเพชรไว้ด้วย โอเค เร็วเวลาไม่เคยรอใครเหลืออีก11 นาที จะสุ่มทันแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ตามจริงมันน่าจะโชว์เพชรเขียวด้วยนะไอ้ตรงที่เป็นเงินสกุลเงินข้างล่างที่มีโกกับเพชรฟ้า น่าจะเอาเพชรเขียวขึ้นมาโชว์ด้วย เราจะให้หมดเลยเราจะได้ 10,000 เราแลกไปที่ 10,000 แล้วกันเลขสวยๆ ปึ๊บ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 โอเคเรามี 10,000 เพชรเขียวแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันนี่เลยครับผม ตู้มีฮอกโอเคกดเลยตู้แรกมาไหม ปื๊ด ปื๊ดมาไหมเราจะกดแบบ skip ไปเลยแล้วกันนะครับไปแล้วครับตู้แรกตู้ที่2มาหรือเปล่า ไม่มามาไปลูฟี่ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนปื๊ด ยูโนมาตัวหนึ่งครับผมยังไม่มา สำหรับเจ้ามีฮอกยังไม่มา มาหรือเปล่าปื๊ด เกลือครับผมจังหวะนี้ ตู้ต่อไป เกลือหรือเปล่า ก็ยังเกลืออยู่ครับผมปื๊ดมือ ไม่มาครับเป็นยูโนะ ต่ออย่าหยุด เดี๋ยวเวลาจำกัด ปื๊ดไปมา มาไหมไม่มาครับผม เกลือ เฮ้ย แคปซูลคลิปที่แล้วก็เกลือ เปิดมีฮอกคลิปนี้จะเกลืออีกอย่างนั้นเหรอไม่มาไม่นะโอเคไปต่อ ปื๊ด ได้ไหม ก็ยังไม่มา เออจะใช้ไปครึ่งแล้วนะ มาไหม ปื๊ดชายตาเหี่ยวโอ้โหยูโนะ3ตัว มาทำไมเจ้ามีฮอก มาแล้วจังหวะนี้มีฮอกมาหรือเปล่า ยูโนะมาอีกแล้วมาเยอะแยะวะ <laughs> เฮ้ย เอายูโนะตกใจนึกว่ามีฮอก น่าจะถือดาบกลายเป็นถือสมุด เฮือเกลือ เกลือมาบอกต่อ ปื๊ด ไม่ได้เอาใหม่ เดี๋ยวก่อนทำใจแป๊บ เดี๋ยว ก่อนทำใจขอเคลียร์กระเป๋าก่อนกระเป๋าเต็มพอดี เพิ่มให้ใครดีคีระแล้วกันจะได้ไปฟาร์ม damage โอเคนะ เก็บลูฟี่ไว้ก่อน ยูโนเก็บไว้ ยูโนเก็บไว้ ลูฟี่เก็บไว้ จุ๊บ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  มันเกลือจังเบย ย่อยก่อนย่อยก่อนย่อยก่อน ปึ๊บปึ๊บ เนซึโกะเยอะจุง จะได้ไหมเนาะวันนี้ โคตรเกลือ เกลือตั้งแต่เบบี้แต่มันคนละไอดี ไม่ <laughs> เป็นไร ปื๊ด ไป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  โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อกันเลย เหลืออีกเวลาอีกแค่8นาทีจะได้หรือเปล่าไป ไม่ต้องมาสิทืบโอ้โห เกลือ ปื๊ดไม่ได้แน่เลย เกลือจัด ปื๊ด ปื๊ดมาไหมไม่มา อีกทีนึงยังเหลืออยู่ แอบมองแล้วนะ เงียบจัด มีฮอกไปไหนไม่สุ่มยากจัง อีกจืด ไม่มีเวลาไปกดไอดีแล้ว ปื๊ดไปเจอไหม โอ้โหยูโนมาเต็ม ยูโนมาเต็ม ปื๊ดได้ไหมมาลูกนี้ ยูโนอีกแล้ว ปื๊ด ดูน้องอีกแล้ว เป๋าเต็มเดี๋ยวอีก3ตู้เท่านั้นโดดกันฆ่าตัวตายเฮ้อ เดี๋ยวกันไปแลกอีกหน่อย แลกหน่อยแลกหน่อย เพิ่มต้องเวลาแบบฉิวเฉียดถึงจะออกใช่ไหม มาเด้ จุ๊บจุ๊บ ลูฟี่เยอะไปละ ย่อยไปสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเสียงอ่อยเลยนะ ไม่ได้เนี่ย มันเกลือแท้เหรอ เอาไปแลกต่อเอาให้หมด ต้องได้ จะได้หรือเปล่าคลิปนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เกลืออีกคลิปหนึ่งหรือเปล่า ปื๊ดไป เปิดยังไงให้เกลือ EP 2เฮ้ยอย่า โอ้โหมีฮอก เกลือจัด ปื๊ด จะมาฟาร์ม damage แต่มันไม่ได้ ตัวรองแล้วไม่มาอีกเกียร์เนี่ย อีกโอ้โห ไม่มา เศร้าเลย เศร้าเลย หมดแล้วไม่ทันแล้วด้วยเวลาหมด เป๋าเต็มอีกเฮ้อ ตู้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  สามตู้สุดท้ายจะได้หรือเปล่า ปืดขายไปขายไป ปืดไป ไม่มา มาไหม ปืดไม่มาครับผม เอ้ยต่อไปสุดท้ายแล้วนะจะมาให้เราไหมไม่มา โอ้เปลืองเพชรหมดแล้วนี่ว่าเป็นไงครับผม สำหรับ EP นี้ สุ่มยังไงให้เกลือเป็นการสุ่มหามีฮอกที่ไม่ได้มีฮอก <laughs> ยังไงถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้ เราไม่ได้มีฮอกไปเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วเรารับเพชรแล้วก็ไปแลก พี่คิดว่าน่าจะไม่ทันโอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สุ่มเกลือโชว์ไปเลยนะครับผม ใครดูถึงตอนท้ายอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วครับผม ไปล้างเกลือก่อนเกลือเยอะจัดเลยบ๊ายบาย โชคดีครับผม